ใครอยากมีงานทำฟังทางนี้ สำนักงานจัดหางานจังหวัดนครศรีธรรมราช กรมการจัดหางานกระทรวงแรงงาน จัดงานมหกรรมสร้างงานสร้างอาชีพ at นครศรีธรรมราช ระหว่างวันที่ หนึ่ง และ สอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ โรงแรมราวดี ถนนอ้อมค่ายวชิราวุธ ตำบลปากพูน อำเภอเมืองนครศรีธรรมราช เพื่อเพิ่มโอกาสให้ทุกคนได้มีงานทำ มีรายได้ จุดประกายความคิดทางอาชีพ รู้ข่าวสารตลาดแรงงาน ข้อมูลทางการศึกษา เพื่อใช้เป็นแนวทางในการศึกษาต่อ หรือเลือกอาชีพในอนาคตได้ ในงานท่านจะได้พบกับการบรรยายจากผู้ประสบความสำเร็จในอาชีพ การสมัครงานโดยตรงกับนายจ้าง ห้าสิบ สถานประกอบการ หนึ่งพันห้าร้อย อัตรา การสมัครงานเพื่อไปทำงานต่างประเทศ สาธิตและฝึกปฏิบัติอาชีพอิสระ ยี่สิบ อาชีพ จัดแสดงอาชีพที่อยู่ในความสนใจในปัจจุบัน เช่น ฟู้ดทรัค แฟรนไชส์ ชมนิทรรศการโลกกว้างทางการศึกษา และนิทรรศการจากหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงาน สินค้าราคาถูก การแสดงและจัดจำหน่ายสินค้าจากกลุ่มผู้รับงานไปทำที่บ้าน และสินค้าโอท็อปอีกมากมาย อย่าพลาด โอกาสดีของชาวจังหวัดนครศรีธรรมราช ที่อยากมีงานทำ พบกันที่งาน มหกรรมสร้างงานสร้างอาชีพ at นครศรีธรรมราช ชม ชิม ช็อป ฟรีตลอดงาน
ชาวจังหวัดนครศรี